สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับนายคู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ 517 นะครับ โอเค วันนี้เราก็จะทำการไปจัดเจ้า Hero Support Tank Top Master นะครับนะ นี่นะครับเป็น Tank Top Master SSR บวกนะครับนะคือ เราไม่ได้ต้องการหินปลุกตื่นนะครับ คือเราต้องการเจ้า สารัดข้อมือ support นะครับนะ เพราะว่าเราจะทำการเอาไปแลกเจ้ากล่องเลือกหินพัฒนานะครับนะ นี่นะครับนะ คือใช้ทั้งหมด 400 สารัดนะครับในการแลก1กล่องนะ เพราะว่า 1 รอบ support นี่คือจะสามารถแลกกล่อง support หินเลือกพัฒนาได้นี่คือ 1ก้อนนะครับนะ คือสามารถเลือกได้แค่ 1 กล่องต่อ 1 รอบนะที่มันมา โอเค แต่ก่อนที่จะเข้าไปจัด support เดี๋ยวขอทำการไปลุยตัวแดงก่อนเลยแล้วกันนะครับนะ เพราะว่าเราต้องการหาตัวงูเนาะ นี่นะครับนะ คือเราต้องการตัวงูนะครับ ดวงเนตรนะ นี่นะครับ ตัวที่เรายังไม่มีนะ ดวงเนตร1ตัวแล้วนะครับนะ เมลสกัดร่างหนึ่งก็ยังไม่มีนะครับ แต่ว่าไอ้สี่ตัวนี้นี่คือหาไม่ได้นะครับ เพราะว่าสี่ตัวนี้นี่คืออยู่แค่เฉพาะในตัวม่วงนะครับนะ ตัวแดงคือมีแค่ดวงเนตรแล้วก็มีแค่เมลสกัดนะ โอเค ส่วนตัวแดงที่เรามีวันนี้ก็ทั้งหมด 53 ใบนะครับนะ เราจะลองไปสุ่มดูแล้วกันว่า 53 ใบเนี่ย เราจะได้ตัวละครใหม่บ้างหรือเปล่านะ ก็คือดวงเนตรกับเจ้าเมลสกัดร่างหนึ่งนะ มาดูกันว่า 50 ใบเราจะได้สักกี่ทองนะ โอเค เดี๋ยวขออัปเดตกิจกรรมที่จะเข้าพรุ่งนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับนะ พรุ่งนี้ก็จะมีวันนี้ก็มีเป็นกิจกรรมทางด้านของ อวยพรฤดูใบไม้นะครับ ก็คือได้เป็นรูปร่างปูบอมนะ รูปร่างปูบอมนั่นเอง ส่วนนี้ก็เป็นกราฟดาวนะครับนะ rate up ส่วนนี้ก็เป็น ตะบอมนะ นี่ครับ แล้วพวกนี้ก็คือมี item เฉพาะ3ดาวของบูบอมเข้ามานะ ก็คือเป็น เข็มอะไรเข็มขัดศิลปะการต่อสู้นะครับ ก็คือเป็นคล้ายๆแบบเทียเอลนะ <laughs> โอเค ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนั่นก็คือมีเป็นชำนาญพิเศษนะครับ ก็คือฟาร์มฝึกฝนนะ ฝึกฝนไอ้พวกที่แบบเอาไปอัพขั้นพิเศษนั่นเองนะครับนะ คือ drop คูณ2โอเค มาเดี๋ยวขอลุยเลยกันนะครับนะ ขอไปตัวแดงก่อนละกัน มา มีอยู่50ใบนะครับนะ ขอแค่ดวงเนี่ยกับเจ้าเมลสกัดร่างหนึ่งเพราะว่าเราต้องการเอาไปปลด flicker เนาะ flicker เราพลังแบบจะได้เด้งนะ มา50ใบเพื่อหวังผล ไปเลยแล้วกัน มา จังหวะนี้ครับผม roll แรกว่ายังไงล่ะ ไปเลยแล้วกันนะ roll แรก มาเลย สีม่วงนะครับนะ roll แรกโอ้โห หมดแรงเลยนะสีม่วงมา เป็นนักมายากลนะ ลุยต่อเลยแล้วกันนะครับนะ roll ที่2 มาจังหวะนี้เนี่ยไปเลย มาครับโลที่2นะ โอ้โหก็ยังสีม่วงนะครับนะ โอ้โห เกลืออย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ อ่ะไป โลที่3เลยแล้วกันไม่ต้องพูดเยอะนะครับนะ ดวงนี้ต้องมาแล้วแหละวันนี้นะ ไปสุ่มเลย จังหวะนี้เนี่ยขอสีทองก่อน เฮ้ยสีทองมาเลยเว้ยกี่ทองอ่ะ1ทองนะมาดูกันว่าเป็นตัวอะไร น้องเล็กของฉันได้รับการเลี้ยงดูจากนายแล้ว นี่ไง นี่ไงเราจะมาจัดฮีโร่ support มันปุ๊บตัวละครร่างหนึ่งมันออกมาโชว์นะ โอเค โอเคครับพี่โอเคเลยเราจะมาจัด support ตัวร่างสองมันแต่ว่าร่างหนึ่งมันมาออกก่อนนะโอ้ แหม อ่ะลุยต่อเลยแล้วกันนะครับนะ มา20ใบสุดท้ายนะครับนะ ก็เป็นสีม่วงอีกแล้ว ผมว่าน่าได้แค่ทองเดียวนะเพราะว่า มันไม่น่าออกต่อเนื่องอะ ไป โลสุดท้ายนะไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง มาดูกันว่าจะออกสีทองอีกสักทองนึงหรือเปล่านะ ไปเลยแล้วกันจังหวะนี้แน่มาดูกันว่าจะออกหรือเปล่าสีทองนะ เฮ้ยทองมาอีกทองเว้ย มาจังหวะนี้เนี่ยขอลุ้นหน่อยแล้วกันนะว่าเป็นตัวอะไร มาเพราะว่าจังหวะนี้ปั๊บ อะไรพวกแก รู้สึกเหมือนจะเป็นวัคซีนแมนร่างสองปะ นี่ไงเรียบร้อยแล้วครับนะ <laughs> เป็นวัคซีนแมนร่างสองนะครับแต่ว่าเรามีแล้วนะโอ้โห เป็นตัวจำกัดแล้วนะครับนะเจ้าวัคซีนแมนร่างสองนะ นี่เลยเป็นตัวจำกัดเวลานะครับนะโอ้โห คือ แหมคำพูดมันก็แบบพอคุ้นหูคุ้นตานะอะไรพิภพพิภพเนี่ย โอเคไปไหนๆก็ไหนๆแล้วกันนะครับนะขอไปจัดเลยแล้วกันนะฮีโร่ support ไป เราจะทำการซื้อ support นะครับ349 บาทพอนะ ถามว่า349 บาทเป็นคูปองส้มกี่บาทใช่ไหม ตีเป็นคูปองส้มประมาณ70แบงค์นะครับนะสามารถไปเติมได้70แบงค์เพราะว่า1แบงค์ส้มเท่ากับ5บาทนะลองเอาไปคูณดูนะครับนะ7535ก็ประมาณ350 บาทนะครับอันนี้มัน349 บาทเนาะก็เหลือไว้กินขนมประมาณไม่ถึงปองนะน่าจะหมดตัวเลยแหละโอเคไปเราขอทำการจัดเลยแล้วกันนะครับนะ349 บาทไป ซื้อไปเลยแล้วกันนะ ไปแล้วอย่างวันนี้คือเวลนี่คือพุ่งยับเลยนะครับนะ โอ้โห ของรางวัลนี่คือพุ่งเหล่าเลยนะ เราต้องการแค่สายรัดข้อมือนะครับนะเราไม่ได้ต้องการอย่างอื่นเลยแต่ว่าของอย่างอื่นได้มาก็ถือว่าเอามาเสริมทีมแล้วกันนะครับนะ นี่โอ้โห ได้เศษกล่องส้มได้กล่องนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะ อ่ะ โอเคถึงเวล109นะครับนะ โอเค ไปเดี๋ยวขอทำการรับเวลก่อนแล้วกันนะโอเคได้มันก็เป็น114นะครับนะโอเคไปรับรางวัลทั้งหมดเลยแล้วกันนะ โอ้โห ได้รูปร่างทางท็อปมาสเตอร์ถาวรได้นะครับนะโอ้รางวัลนี่คือ เพียบเลยนะ อ่ะได้ speed 36ใน real time มาอีกหนึ่งอันนะครับนะ นี่แล้วก็ได้เป็นกล่องอุปกรณ์ส้มมา 18 กล่องนะ แล้วก็ได้เป็นการอัพดาวม่วงนะครับนะ แล้วก็ได้เจ้ารูปร่างแทงท็อปมาสเตอร์ถาวรนะครับนะ แล้วก็เป็นตาของแทงท็อปนะ นี่ก็เป็นเศษแทงท็อปอีก 15 เศษนะครับนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราขอทำการใส่รูปร่างแทงท็อปมาสเตอร์เลยแล้วกันนะ ไหนว่าอยู่ไหนว่า อ่ะอยู่นี่นะครับนะทำการเปลี่ยนไปเลย ส่วนตาแทงท็อปก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะ เพราะว่าเราใช้อันเดิมอยู่แล้ว โอเคไปไง ได้รูปร่างมาวิ่งนี่คือแบบหน้าตานี่แบบเข้มขรึงนะ โอเค เดี๋ยวกูว่าคลิปนี้มันจะสั้นเกินไปนะครับนะ เดี๋ยวเราขอทำการเอาแทงท็อปมาสเตอร์ไปตีคนในข้ามเซิร์ฟดูสักตาสองตาแล้วกันนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูของคร่าวๆตอนที่ผมเล่นอยู่ปัจจุบันนี้ก่อนแล้วกันนะ แทงท็อปมาสเตอร์คือ5ดาวเหลือง4ดาวม่วงนะ พลัง 14 ล้าน แผนทักษะที่เจาะก็เจาะแค่หน้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เป็นต้านขีเวล7หัวใจเวล7แล้วก็แทงทะลุเวล7นะครับปลดหน้าเดียวพอนะ เพราะว่า เดี๋ยวอีกประมาณ 9 วันคือผมจะได้เจ้า โบลอส UR นะกระบองเหล็กเราก็จะได้เข้าทีมแล้วนะครับนะ เพราะว่า กระบองเหล็กนี่คือต้องมีโบลอส UR นะครับถึงจะเก่งนะ ไม่งั้นคือกาก อ่ะ ส่วนในเรื่องเพราะก็3แล้วนะครับ อุปกรณ์ที่ใส่ก็ใส่เป็นเซตจักรกลนะครับ เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์4ชิ้นเลยนะ ก็คืออัพดาวตันหมดนะครับนะ6ดาว โอเค ส่วนกระเป๋าก็อัพแค่ อันนี้ก็อัพ5ดาวนะครับ อันนี้อัพ3ดาวนั่นนี่อัพ2ดาวพอนะครับนะ คือพอเอาให้ได้เล่นแล้วกันนะ โอเคเราขอทำการทุบตุนก่อนแล้วกันนะ อ่ะอย่าเผื่อได้เพชรนะ อ่ะ อันกลางเลยแล้วกัน มับ เฮ้ย ดวงดีนะครับ ได้เพชรเลยนะ คือถือว่าดวงดีมาก ถ้าเกิดเราได้เจ้ารางวัลใหญ่นี้ปุ๊บก็คือเราสามารถ reset ได้เลยนะ เพราะว่าเราจะได้อาจจะไม่ต้องเหมาตู้นะ โอเค ไป เดี๋ยวขอทำการไปลุยเลยกันนะครับนะ สักประมาณตาสองตาแล้วกัน ทีมที่ใช้ก็ทีมเหมือนเดิมเลยนะครับ นั่นก็คือฟินิกแมน ดาร์คชาย เกริว โซริวแทงท็อป แล้วก็เจ้าโซนิกนะ พลังรวมก็ 82 ล้านนะครับนะ โอเคไป เดี๋ยวขอหาตีดูสักคนสองคนแล้วกันนะ เอาใครดีว่าคนนี้ 70 ล้าน มีเมทัลไนท์อีกละ มีเมทัลไนท์นี่คือผมรู้สึกไม่ค่อยอยากตีนะ <laughs> มันเกรียนเกินไปนะครับเมทัลไนท์นะ เอาใครดีโอ้คนนี้กระบอก5ดาวม่วงแหละ นะ อ่ะเดี๋ยวขอเอาคนนี้เลยแล้วกันนะครับนะ มาจากเซิร์ฟเวอร์ 538 นะครับ โอ้โคตรไกลนะ มา เพราะว่าเขาไม่มีเมทัลไนท์นะ เราจะลองตีดูแล้วกัน มา เราได้เปิดก่อนจากเจ้าโซนิก UR นะครับ ไปเลยจังหวะนี้โซนิกทำการปาดาวใจอัดหน้าไปหนึ่งทีนะ ปาเขาให้63 ล้านนะ ไล่ยับหนึ่งทีนะ นี่นะครับทำการปลดโล่นะแทงท็อปมาสเตอร์ก็คือมีลูกน้องคอยไล่ยับนะครับนะ ก็คือแทงท็อปไทเกอร์แทงท็อปแบ็คโฮนะคอยทำการลบโล่นั่นเองถือว่าดีมาก อ่ะปาไปดอกแรก72 ล้านนะครับนะ โคตรแรงเลย อ่ะโดนส่วนคืนจากการไล่ ulti ฝั่งฮีโร่มานะ อ่ะซุยริวต่อยมากับบอลเหล็ก ทำการหัวแถวกลางมาหนึ่งทีนะ12 ล้านอ่ะโอเคยังได้อยู่ จังหวะนี้เซริวทำการต่อยแถวหน้าทัศมกิหนึ่งทีเรียบร้อยตาย แล้วไปแถวหลังหนึ่งทีแล้วไปแถวหลังอีกหนึ่งทีแล้วไปแถวหลังอีกหนึ่งทีนะครับนะโอ้โหเรียบร้อยไอ้เจ้าโซนิก UR แตกไปหนึ่งตัว แทงท็อปมาสเตอร์ทำการไล่ยับนะ จังหวะนี้แถวกลางเต็มๆนะ มาพอให้20 ล้านนะครับนะโอ้โหเรียบร้อย ทัศมกิ UR แตกไปนะ <laughs> กลับมาตายนะครับนะกลับมาคือไม่ได้เล่น กลับมาตายกลับมาตายนะ โซนิกฝั่งตรงข้ามสวนคือมาบ้าง102 ล้านนะ มาแล้วเต็มตัวรับแรงกระแทกนะจากเจ้าโซนิกจากเจ้าเซริวนะ ยัดหน้ามา55 ล้าน แล้วไปหนึ่งที98อีกหนึ่งที60เอ้77อีกหนึ่งที7 ล้าน 4นะโหเรียบร้อย เราล่วงไป2ตัวเลยนะครับนะ กับมอเล็กทำการหวดมาเต็มๆ1เป้าหมาย2เป้าหมาย300 ล้าน โอ้ หวดแรงอยู่เหมือนกันนะครับนะ300 ล้านเลย เดี๋ยวคอยดูตอนที่เรามีเจ้าโบลอส UR บ้างนะครับนะมาดูกันว่าเจ้ากระบองเด็กเราจะหวดเท่าไหร่บ้างนะ น่าจะแรงอยู่เหมือนกัน อ่ะ มา ตีธรรมดามาจากทัตสึมากินะ ฮะ เดี๋ยวนะตีธรรมดาแล้วทำไมฟูบุกิมัน ulti ได้ งงเหมือนกัน ไปดาร์คชาทำการปั่น ulti ปลอมไปก่อนนะ นี่เนี่ยปั่นไหม แล้วก็ทำการ อ่ะเกเร ulti ไป นี่ไล่ยับไปหนึ่งทีนะ ไล่ยับไปหนึ่งที มาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่านะ เพราะว่ากระมอเล็กเขานี่คือคูณไปแล้ว6หลอดนะครับนะเซเรล4หลอดอ่ะตึงอยู่เหมือนกัน อ่ะทัศมกิปั่นมาตีคนนี้น่าจะจบไม่ยากน่าจะไม่ได้จบง่ายๆนะครับนะเพราะว่าเขาก็น่าจะตึงพอสมควรเลย อ่ะปั่นมา มาครับเข้าสู่ turn ที่2นะ ไปสนามแรงบิดหนึ่งที ดาร์คชายปั่น เรียบร้อยทัศมกิยังไม่ตายนะ ซิเลต่อยไปเรียบร้อยตายแทงท็อปมาเตอร์ทำการปาหินไปนะ มาเขาให้8.9 ล้านยังได้อยู่ ไปโซนิกทำการเปิดไปหนึ่งทีนะ10 ล้านอ่ะยังพอได้เรียบร้อยโซนิกแตกไปหนึ่งตัว อ่ะไล่ต่อยไป จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามนี่คือรอบตายเกิดคือหมดเรียบร้อยแล้วนะครับนะแต่โควต้าของเรานี่คือไม่รู้กันว่าหมดหรือยังนะ อ่ะแทงท็อปปาหินไปหนึ่งทีนะ8.4 ล้าน ซิลิต่อยมาหนึ่งที ก็มาเลยทำการหวดใส่แทงท็อปมาสเตอร์97 ล้านเรียบร้อยนะครับนะแทงท็อปมาสเตอร์เราทำการติดโล่นะ ไปซิลิต่อยไปหนึ่งที11 ล้าน แล้วไปหนึ่งทีแล้วไปหนึ่งทีนะแล้วไปหนึ่งทีนะครับนะโอ้โหยังไม่เป็นไรนะอ่ะไล่ต่อยไปหนึ่งทีนะ ไล่ต่อยไปหนึ่งที อ่ะยังได้อยู่ แทงท็อปทำการปาใส่เจ้าเซริวนะ มาเขาให้เรียบร้อยติดไม่ย่อท้อ นี่เนี่ยลบโล่นะ ลบโล่เหรอนี่อ่ะโดนดิ เซริวไล่ต่อยมาไล่ต่อยไปหนึ่งทีนะ โอเคเรายังไม่มีใครตายนะ รับแรงกระแทกจากซูริวฝั่งตรงข้ามมาหนึ่งทีนะ ยัดหน้ามา122ล้าน แล้วไปหนึ่งที100ล้าน อีกหนึ่งที40ล้าน อีกหนึ่งที46ล้าน โอ้โห ไหวไหมเนี่ย ทรงไม่น่าไหวนะครับนะ โอ้โหเรียบร้อยไหมเนี่ย รู้สึกเหมือนว่าโควต้าชุบตายเกิดเรานี่คือจะหมดแล้วนะครับนะ โควต้าตายเกิดเราไม่น่าเหลือละ แย่แล้วไงล่ะ <laughs> แย่แล้วนะ โอ้โห ตอนนี้เรานี่คือแย่นะ โอกาสไหวนี่คือน้อยมากเลยนะครับนะ เพราะว่า damage เราก็คือเซริวก็ damage เป็นไก่นะ เพราะว่าไม่มีอาวุธ3ดาว อ่ะเซริวต่อยไป เซริวต่อยไป เรียบร้อยเซริวฝั่งตรงข้ามแตกนะครับนะเหลือเจ้า ก็มาเหล็กตัวเดียวนะ อ่ะ เซริวต่อยไปหนึ่งทีนะ กับบอลเหล็กทำการหวดคืนมาเต็มๆหนึ่งทีนะ18ล้านอ่ะเรียบร้อยฟินิกซ์แมนเราตาย โดนกระบองหวดคืนมาเต็มๆ โอ้โห53ล้านนะ โหยากละ ไม่น่าไหวนะครับนะ โอ้โหแย่ละ อ่ะ สนามแรงบิดมาต่อยไปหนึ่งทีนะ มา แล้วก็ ulti จริงมาแล้วจังหวะนี้เนี่ยโซวิลิวยัดหน้าไป ยัดหน้าไป โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ก็ดูหักไม่ติดด้วยนะ โอ้โห แย่ละ ไม่น่าจะรอดนะครับนะ ยากเลย อ่ะกระบองหวดมาจากการไล่ ulti อ่ะหวดมา5 ล้าน 2แล้วได้หวดเต็มๆจังหวะนี้ ยา เรียบร้อยนะครับนะติดโล่พิเศษ อ่ะ ไล่ต่อจาก passive ไหมต่อจาก passive ไหม จังหวะนี้เนี่ย ulti จริงมาแล้วนะ ยัดหน้ากันมาเลยไปหนึ่งทีนะ กระดูกขาติด ยัดหน้าไป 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 โอ้ยังไม่ยอมตายนะครับนะโอ้ตายยากตายเย็นเหลือเกิน โอ้โห สลิวต่อยไหมไม่ยอมตายนะ อ่ะหวดมา มาจังหวะนี้หวดมาเต็มๆมาพอให้2 ล้าน 5ยังไม่ตายนะครับนะติดตบหลีกนั่นเอง มา ซุยเรียวเราทำการได้ต่อยเต็มๆนะ จังหวะนี้ยัดหน้าไปหนึ่งทีนะ ยัดหน้าเรียบร้อยนะครับนะโอ้โห โอเคแล้วขอแค่คู่เดียวก่อนแล้วกันนะครับนะเพราะว่าโอ้โหคู่หนึ่งนี่คือก็ตีนานมากเลยนะครับนะเพราะว่า damage เจ้าซุยเรียวเรานี่คือหวังผลไม่ค่อยได้นะเพราะว่ามัน ไม่มีอาวุธ3ดาวนะครับนะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ โอเควันนี้ก็จัดเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า support แทงท็อปมาสเตอร์ SR บวกเนาะโอเคใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับนะโอเคส่วนเจ้า ตัวดำนี่คือผมซื้อไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับตัวดำต้นเดือนเนาะ36ใบ ซื้อไปหมดเรียบร้อยละ ตอนนี้นี่คือรอเจ้าโบลอส UR Return กลางเดือนนะครับนะก็คือวันที่ 15 นะครับโบลอสจะทำการ return เนาะผมนี่คือไม่พลาดแน่นอนนะครับนะใครไม่มีนี่คือบอกเลยเต็มตัว ตุยนะครับนะเพราะว่า ไม่มีนี่คืออยู่ยากนะครับ เจ้าคอโบลอสนะไม่มีไม่ได้จริงๆนะ คือต้องมีนะครับนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย